สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลมาขายบ้านหนึ่งหลังนะคะ เป็นบ้านแบบลักษณะทาวน์โฮมอ่ะ อ่า เป็นแบบบ้านติดๆกันนะคะ ก็ขายที่ราคา แปดแสน บาท
บนที่ดิน สิบเจ็ด วาครึ่งนะคะ
ตรงนี้จะเป็นบริเวณห้องโถงก็ได้นะ หรือเป็นที่เก็บรถก็ได้นะคะ อ่า บริเวณนี้ก็จะเป็น ห้องครัวนะคะ พี่แกขายเพราะว่าแกจะต้องเดินทางไปต่างประเทศนะคะ แกใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศทีนี้มาเพื่อที่จะมาขายบ้านหลังนี้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจลองมาดูนะ ราคา แปดแสน บาท เจ็ดวาครึ่งนะคะ มีสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ แล้วก็หนึ่งห้องครัวนะคะ แกแถมให้ทุกอย่างเลยที่เราเห็นในบ้านเนี่ยแกให้นะคะ ก็จะมีที่แถมให้ก็ เฟอร์นิเจอร์นะคะ ที่แถมให้ก็เป็นแอร์สองเครื่อง พัดลมติดผนังสี่เครื่องนะคะ เครื่องซักผ้าฝาหน้าหนึ่งเครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่นหนึ่งเครื่อง เตียงนอนห้าฟุต พร้อมที่นอนด้วยหนึ่งชุดนะคะ เตียงนอนไม้สักห้าฟุต พร้อมที่นอนหนึ่งชุดนะคะ โซฟาไม้สัก สามคูณห้าฟุต หนึ่งชุดนะคะ โต๊ะอาหารไม้สักหกที่นั่งหนึ่งชุดด้วย แล้วก็พัดลมดูดอากาศสองเครื่อง หิ้งพระพร้อมองค์เทพเจ้า ด้วยนะคะ แกให้นะ ก็ ที่ดินเป็นโฉนดคุดแดงนะคะ อยู่ตำบลท่ายาง อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีนะคะ บ้านเลขที่ สองร้อยห้าสิบแปดทับสามสิบเอ็ด หมู่หนึ่ง ตำบลท่ายาง อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีค่ะ แกขายเพราะว่าไม่มีใครอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวแกต้องไปอยู่ต่างประเทศแล้วนะคะ แกจะต้องขายให้ได้ก่อนที่แกจะกลับไปต่างประเทศ เพราะว่าถ้ากลับไปแล้วแกก็ไม่ได้ลงมาแล้วนะคะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลท่ายางด้วยนะ อบต.ท่ายาง สหกรณ์ยูเนียนท่ายาง ตลาดสดท่ายางเพียงแค่ห้าร้อยเมตรนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจบ้านที่ราคาถูกๆ แปดแสน บาทนะ ลองมาดูกันนะคะ ก็จะเป็นบ้านแบบ ลักษณะทาวน์โฮมอ่ะ เป็นแบบเหมือนแบบ ติดๆกันเลยอ่ะ อ่า อย่างนั้นแหละ ลองมาดูกันนะคะ ก็ถ่ายได้เท่าที่ถ่ายให้เห็นนะคะ เพราะว่า อ่ะ มันมี เขาเรียกว่าอะไร มีคนที่เขานั่งอยู่หน้าบ้านด้วยอะไรด้วย เราก็เกรงใจเขานะคะ เดี๋ยวเข้ากล้อง ก็ถ่าย ภายในบริเวณบ้านนะคะ ตัวบ้าน โอเคนะ ถ้าสนใจก็มา มาดูนะ เพราะว่าพี่เขาตกแต่งบ้านไปแล้วอะ เยอะอยู่นะคะ หลายบาทอยู่นะ สำหรับการตกแต่งบ้าน แต่แกขายนี่ แกบอกว่าแกขายขาดทุนเลย ยอมขาดทุนนะคะ แกขายแค่ แปดแสน บาท ใครที่อยากอยู่ในแบบที่เจริญแล้วในตัวเมืองอะ ของท่ายางค่ะ ก็มาดูกันได้นะ ใครที่ทำงานอยู่หรือว่าอยู่ใกล้กับบริเวณเนี้ย มาซื้อแกได้นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เปิ้ลก็จะไปแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูบริเวณนี้อีกนิดนึง บริเวณนี้ก็เป็น ห้องครัวของแกแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเปิ้ลก็ไปแล้ว บ๊ายบายนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรของเปิ้ลเลย ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เก้า ห้า สี่ แปด แปด นะคะ วันนี้ไปแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นถนนหน้าบ้านนะคะ ให้เห็นนิดหน่อย เดี๋ยวไปเห็นคนอื่นเขา อืม โอเคค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย